กราบสวัสดี พี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามทั้งเก่าและใหม่ นี้มาดูพระสมเด็จ สององค์นะครับ ซึ่งองค์นี้เคย ลงไปแล้วครับครั้งหนึ่งแต่วันนี้เราจะมาเจาะ เนื้อหาดู ใช้กล้องละเอียดส่องเนื้อหาดูอีกทีนึงนะครับ องค์นี้ด้วยนะครับถ้าทัน หลังสังขยา เรามาชมพระ สมเด็จนะครับ ที่โรยผงตะไบทอง มีเนื้อหาจัด องค์หนึ่งนะครับ เนื้อสวยมากนะครับพระองค์นี้ ให้ดู ดูใกล้กัน ของเป็นอะไรวะ โอเค จะได้ไม่หลอกตานะครับดูใกล้ๆกันนะครับ อันนี้เป็นพุทธศิลป์แบบโบราณนะครับ ผงตะไบทองนะครับสวยนะเราเดี๋ยวเราจะมาลงกล้องดูนะครับว่าเป็นอย่างไร ยังเป็นน้อง ลดราคา ชัดเจน เอาหลอกตาอีกแล้ว ครับ เนื้อสวยมากนะครับพระองค์นี้ นะครับออกเป็นงาแล้วนะครับ ดูการตกผลึกนะครับของมันของไอ้ผงปูนนะครับ พระองค์นี้ผ่านการใช้อย่างโชกโชนเลยนะครับผิวเนื้อจนเปิดหมดแล้วครับ เห็นไหมครับมวลสาร เม็ดพระธาตุไหมตรงนี้ รอยรูโบโบนี่นะครับ เห็นไหมครับ จะมีความเป็นคมเป็นสันนะครับรูรูโบโบเนี่ย เห็นไหมครับ นี่ครับ ข้างใน ดูข้างในมันสิ นี่ แคลไซต์นะครับ รอบๆบริเวณมวลสารนะครับ เห็นสีนะครับ จะมีแคลไซต์ เชื่อมต่อระหว่าง มวลสารนะครับ รอยดูดูดูรอยรูโบครับ รอยโบครับจะมีอะไรข้างในนะครับ จะมีการงอกใหม่นะครับเห็นไหมครับ มวลสารเขาจะมีความเหี่ยวนะครับ และมี แคลไซต์นะครับ ที่ เชื่อมต่อระหว่าง เนื้อพระนะครับ อุดยาอยู่นะครับเห็นไหมครับ ชมไปเลยนะครับ จะให้จะซูมเนื้อให้ดูนะครับ ลักษณะขอบข้างนะครับ เห็นไหมครับ การหดรัดตัวนะครับของของของปูนนะครับ สวยมาก ก้อนมวลสารก้อนนี้ ทำไมมวลสารก้อนนี้ทำไมโลนจัง เกิดจากการใช้งานของ พระนะครับก็เลยมีการ ผิวพระเปิดนะครับเห็นไหมครับแคลไซต์ก็เลย ดูเหมือนหลุดหลุดล่อนๆออกนะครับโดนสัมผัสนะครับ เห็นไหมครับ อาจเป็นไปได้นะครับ ในส่วนที่โดนสัมผัสน้อยนะครับเห็นสีนะครับ นะครับก็จะเชื่อมต่อแคลไซต์ ไปไวๆเลยนะ เนี่ยครับ ด้านหลัง ด้านหน้า นะครับเม็ดนี้นะครับ ผิวท่านจะเปิดนะครับตรงตรงพักท่านนะครับ นะครับ มีความเหี่ยวนะครับนะครับ เห็นไหมครับ แคลไซต์จะปกคลุมเม็ดมวลสารนะครับตรงที่ สัมผัสน้อยนะครับจะเห็นอยู่นะครับ ตรงที่สัมผัสน้อยนะครับจะเห็นนะครับ สวยมากนะครับ เนื้อเป็นงาแล้วครับตรงนี้ ผงตะไบ ทองนะครับนะครับ ชัดเจนมาก ให้ดูชัดๆนะครับ ด้านหลังนะครับ นะครับ สวยนะครับ สวย องค์นี้น่าจะมีเม็ดพระธาตุด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดพระธาตุ พระธาตุเขาคุณ ครับ น้อยองค์นะครับที่จะ มีแบบนี้นะครับ องค์ต่อไป พิมพ์ฐานคู่นะครับ ส่องด้วยกล้องละเอียดดูนะครับ มวลสารเขาจะหนึบนุ่มนะครับ เนื้อหาเขานะครับ อันนี้เป็นพระลงกุนะครับ ซึ่งพื้นผิวจะเป็นสังขยานะครับ นะครับขนมสังขยาประมาณนั้นนะครับ สวยสดงดงามอีกองค์นะครับ ดูพระพักตร์นะครับ เห็นไหมครับ ปูนสุกปูนดิบนะครับ แคลไซต์เขาก็ เยอะนะแก่ตัวด้วยนะครับ ร่องร่องแขนนะครับ มีคมมีสันนะครับ นะครับ ตามร่องต่างๆนะครับก็จะมีความเหี่ยวนะครับ ตามซอกหลืบ คลื่นๆนะครับ ใส่อุดยา ครับ นะครับ ดูด้านข้างนะครับ เบอร์ เบอร์ นะครับ ปรับหน้ากล้องก่อน อืม โอเค ไม่ชัดไม่เห็นเลย เกิด ขึ้นมา โอเคมาละ ทำไมมันมัวมัวอย่างเงี้ย ร้อนไปหรือเปล่า เบอร์เบอร์นะ เออ ดูด้านหลังครับ สวยนะครับ มีแคลไซต์ชัดเจนนะครับ การหดห่อ <coughs> การเหี่ยว หดรัดตัวนะครับของมวลสารนะครับ มีผงถ่านไหม ดูสิ สวยครับ ดูองค์นี้นะครับพิมพ์โยนะครับ พระโซนนี้นะครับ เนื้อหาเขาจะนะครับ แก่ปูนนะครับแก่ผงไอ้ เปลือกหอยนะครับ กับกล้วยซะมากกว่านะครับ มันเอาขาวนวลนะครับ สวยนะครับ แน่นบึกเลย